สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่มิกซ์จตุจักรนะครับ ฝั่งด้านนู้นเป็นตลาดขายปลานะครับ เนี่ยบรรยากาศตอนช่วงเย็นนะครับ แล้วก็มีตลาดสัตว์เลี้ยงตลาดขายปลาต่างๆ หรือว่าจะเอ่อเดินตลาดนัดจตุจักรก็ได้ อันนี้เป็นบริเวณของหน้าห้างมิกซ์จตุจักรนะครับ ด้านฝั่งนู้นก็เป็นสวนจตุจักรนะครับ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์เด็กนะครับ นี่บริเวณด้านนี้ก็สามารถที่จะเดินสวนจตุจักรได้ แล้วก็เดินทะลุมาที่มิกซ์จตุจักรได้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูบรรยากาศภายในนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ อยากให้ดูด้านข้าง ปกติแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ศุกร์เสาร์ก็ น่าจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ จะมีเป็นตลาดช่วงเย็นนะครับ อยู่ด้านข้างนี้เลย แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มีการจัดตลาดนู้นไกลๆนู่นเห็นนะ เดี๋ยวให้ดู นู้น ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในห้างมิกซ์จตุจักรกันดีกว่านะครับ เพื่อที่จะไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวในอนาคตเราจะพามาเดินตลาดปลาด้วยนะมาซื้อปลาแล้วก็มาเดินดูปลากันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในด้านในก็คือฝั่งด้านนี้นะครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ มิกซ์จตุจักรนะครับ อยู่ชั้น ชั้น จี นะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ย มีร้าน ยู แอนด์ มีเบอร์เกอร์ อ๋อ มีเป็น เลือกเส้นเล่นน้ำ โอ้ร้านค้าเยอะแยะเลย เดี๋ยวพาไปเดินดูนะครับว่า มิกซ์จตุจักรเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้นี่มีแบบมีแซลมอน มีร้านไก่ธรรมชาติ อันนี้คือเป็นชั้นชั้นล่างนะครับ ชั้น G นะครับ ก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารนะ มีร้านอาหารมีคาเฟ่อะไรอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเวลา เวลากินนะครับเนี่ยตรงนี้ ฝั่งด้านนี้ก็จะมี ร้านขาย เสื้อผ้าเลย เสื้อผ้าเยอะแยะมากมาย สามารถที่จะมาซื้อเสื้อผ้าด้านในมิกซ์จตุจักรได้นะครับ ห้าง อยู่ติดกับ ตลาดนัดสวนจตุจักรนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศฝั่งด้านนี้นะครับ เนี่ยมีร้านเสื้อผ้าเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาท โอ้เยอะ เยอะแยะเลย อันนี้เป็นร้านรองเท้านะครับ เซลล์หนึ่งร้อยบาท และชั้นล่างก็จะขายประมาณนี้ แต่ว่าตอนช่วงที่เขาเปิดแรกๆอะตรงนี้ร้านค้าตรงนี้เต็มเลยนะ ก็มันเป็นช่วงของ ภาวะตอนนี้นะครับด้วยนี่ เสื้อผ้าห้าสิบบาทห้าสิบบาทเต็มเลย ก็คือต้องเข้าใจว่ามันจะเป็นภาวะช่วงนี้แหละมันก็เลยทำให้เราไม่ เหมือนแบบ ร้านค้าก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าเดิมตอนที่เปิดใหม่ๆนะครับอันนี้มาดูฝั่งด้านนี้อันนี้ก็จะมีเป็น ร้านกระเป๋าประมาณนี้นะทุกคนโอ้โหด้านนี้ก็มีร้านเครื่องประดับนะครับ มีร้านของเล่นอยู่ด้านนี้ด้วย ร้านของเล่น อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าโอ้ประมาณนี้ฝั่งด้านนี้ นี่อันนี้เป็น โซนของ พูม่า อาดิดาส ก็จะลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนโอ้เยอะมากเลย เดี๋ยวขอตัวเข้าไป <laughs> นิดนึงนะ ชั้นหนึ่งเราเดินเรียบร้อยนะครับเอาฝั่งด้านนู้นนะครับฝั่งด้านนู้นจะเป็นตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับจตุจักรนะครับตลาดปลาตลาดสัตว์เลี้ยงต่างๆไปฝั่งด้านนู้นได้นะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เรามาชั้นสองนะครับทุกคน ก็จะมีร้านของเล่นนะครับ อยู่ด้านนี้ โอ้ ดูดี ร้านต้นไม้ แต่ไม่แน่ใจว่าเปิดอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปดูสิ ลองไปดูว่าโอ้ ร้านต้นไม้อลังการมากแต่ว่าน่าจะปิดอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าดูดิ อลังการมากอะ โอ้ ต้นไม้ดอกไม้ สวยมาก อืม มาซื้อ ต้นไม้ซื้อดอกไม้อะไรตรงนี้ได้ดูดิ โอ้สวยมากจุดชำระเงิน ฝั่งด้านนู้นเป็นร้านเซรามิกนะครับแล้วก็นี่เป็น Flower Gallery นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าด้านในนี้คือแบบโหธรรมชาติมาก เป็น ต้นไม้ปลอมนะทุกคน แต่ว่า อ๋อมันก็ เหมือนของจริงมากอะ คือเดินมาเนี่ยเราก็ถ้าดูไกลๆเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นของปลอมนะ ดูดิ สวยมาก บรรยากาศแบบ เหมือนเราเข้ามาอยู่ใน ป่า อันนี้เป็นโซนดอกไม้นะครับ อืม สวยมาก เนี่ยสองมีสองด้าน ด้านนี้ก็ เป็น ซื้อเป็นก้านเป็นก้านอะไรเงี้ยโอ้อันนี้เอาไปประดับตกแต่งที่บ้านนะครับ อลังการมาก สุดทางนี้แล้วนะครับก็คือเนี่ยเป็นบริเวณแกลเลอรี่ที่เป็นดอกไม้นะครับก็ ถ้าใครสนใจก็มาซื้อได้นะครับตอนนี้ร้านเปิดอยู่นะ มีจำหน่ายอยู่ด้านนี้ก็ เป็นแบบมีร้านค้าอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูอีกนิดหน่อยนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ชั้นสามนะ ด้านหน้านั้นจะเป็น เหมือนให้เราไปยืน ดูวิวด้านหน้าได้ครับ โอ้โหอันนี้เป็นแบบร้านขายปลานะครับ โอ้นี่ ร้านขายปลา ไปดูบรรยากาศด้านนี้กัน อู้ วิวดีมากบรรยากาศดีมากอันนี้ ร้าน เป็นเครื่องใช้สำนักงานอะไรอยู่ฝั่งนู้นก็มีนะครับ เป็นแบบว่า ข้าวของเครื่องใช้สำนักงานต่างๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูตรงฝั่งนี้ว่า วิวเป็นยังไงบ้าง คิดถึงสมัยตอนที่เปิดใหม่ๆนะเรามาเดิน วิวดีมากบรรยากาศดีมาก อ๋อ เนี่ย โอ้ย เป็นโซนของ พระนะครับ สาธุมาไหว้พระได้ นี่เลย อันนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์เด็กนะครับจตุจักรเนี่ยเขามีสแกนให้ด้วยนะ อืมสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะเนี่ย อันนั้นจะเป็น สวนจตุจักรนะครับ ดูนี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะลงไปด้านล่างละ เพราะว่า ช่วงนี้เขาก็เปิดอยู่ประมาณนี้แหละ อาจจะไม่อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก นี่โซนด้านนี้ที่เราบอกนะครับโซนด้านนี้ก็จะเป็นแบบพวก เหมือนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเครื่องใช้สำนักงานเฟอร์นิเจอร์อันนี้ก็คือมาซื้อที่ชั้นสามได้นะครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับหน้าห้างนะครับเนี่ยเห็นไหมพิพิธภัณฑ์เด็กอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับอันนี้ถ้าเรามาทางนี้ด้านนี้จะเป็นตลาดปลาจตุจักรนะครับสามารถที่จะเดินจากหน้าห้างมิกซ์จตุจักรแล้วก็เดิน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 ไปตรงนู้นได้มีตลาดปลามีตลาดปลาสวยงาม ฝั่งด้านนู้นเลยอันนู้นจะเป็นสถานีกลางบางซื่อนะครับ ที่ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงได้นะครับแล้วก็ถ้าไปแล้วก็เลี้ยวขวาอันนั้นจะเป็นหมอชิดนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของช่วงยามเย็นนะครับ ตรงนี้เรามาถึงที่มิกซ์จตุจักรฟู้ดคอร์ทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ด้านในก็จะมี ร้านอาหารต่างๆแต่ว่าร้านอาหารก็อาจจะมีบางร้านที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ นี่มีส้มตำมีผัดไทยอะไรตรงนี้ก็มีนะครับ สามารถที่จะมาซื้อแล้วก็นั่งรับประทานตรงบริเวณนี้ได้เลย มิกซ์จตุจักร โหมุมนี้สวยมุมนี้สวยเคยพามาแล้วตอนที่ เขาเปิดตอนแรกๆเลยนะ ดูดิบรรยากาศดีมากเลยตรงเนี้ย ก็คือสามารถที่จะนั่งรับประทานแล้วก็ดูเนี่ยอันนั้นเป็นหอนาฬิกาของตลาดนัดจตุจักรนะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวดูร้านค้า ดูบรรยากาศ โซนร้านอาหารนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน นี่ แต่ว่า ช่วงนี้คือพอดีว่าร้านค้าเขาก็อาจจะเริ่มทยอยทยอยเปิดนะอาจจะไม่ได้มี เปิดทุกร้านนะเนี่ยวิวดีมากบรรยากาศดีมาก ประมาณนี้นะครับของห้างมิกซ์จตุจักรนะครับ